หลายโมเดลครับของอาจารย์โจก็จะเป็นโมเดลประมาณ 400A ซีรีส์ครับผมเลือกตัวนี้ 400A ซีรีส์กด select ใช้งานมันก็ไม่ยากก็จะมีตั้งค่านิดหน่อยก็คือ อันนี้เป็น connect อันนี้ก็เป็น อันนี้ครับสำคัญคืออันนี้ถ้าเกิดติ๊กอาจจะมันจะexport ออกมาเป็นExcel ให้เลย
อ๋อ
ครับนี่ก็ ไม่มีอะไรเป็น display เป็น connect เฉยๆ แล้วก็
เราต้องได้มาตั้งค่าอะไรไหมเขาเปิดโปรแกรมมา
ตั้งค่าอันนี้เป็นCHCon ตัวใหม่ ตัวนี้ CHCon จะเป็นตั้งค่าของเซนเซอร์ จะเป็นเกตตรงนั้นแหละทีนี้ <coughs> อันนี้ของอาจารย์จะเป็น2ตัวก็คือ 400A กับ 430A แล้วหันหน้าสีดำสีดำอ่ะ ฝั่งสีดำครับ นี่ มันจะมี 400A กับ 430A อันนี้ของอาจารย์ โปรแกรมมันก็จะลิงก์มาให้ว่าเป็น2ตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้เลย ทีนี้ ตั้งค่าก็จะมีที่มันสำคัญก็มี balance ก็คือตัวนี้ครับ balance ติ๊กถูกทั้งหมดแล้วก็ strain mode อะไรพวกนี้จริงๆไอ้นี้มันมีสอนอยู่ใน YouTube ก็มีไปดูเอาก็ได้ครับ
โอเค
พวกค่าต่างๆในคู่มือก็มี
โอเค
ว่าไอ้แต่ละจุดเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ย แต่หลักผมก็ใช้ balance แล้วก็ อันนี้เป็น ไอ้ค่าที่จะหามาจาก strain gauge ว่า strain gauge แต่ละตัวมันใช้ค่าไม่เหมือนกันอย่างตัวนี้ ก็จะเป็นสูตรก็คือ2หาร2หารด้วยค่าของมันค่าของมันคือ2ก็2หาร2ก็เป็น1ก็เลยใช้1
ครับ
แล้วก็อันนี้ไอ้ก่อนที่ ผมจะใช้งานได้ครับอันเนี้ยมันจะเป็นประมาณ 1G 3W มันก็เลยขึ้น error ใช้งานไม่ได้ทีนี้ผมก็เลยลองกดเรียนดูแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ดูมันก็ใช้งานได้ปกติ
อ๋อ
นี่ตอนใช้งานมันก็จะมีอันนี้ เป็น ตัวเลขครับ ทุก channel มันขึ้นมา channel ที่มีอยู่ ตอนนี้ผมแสดงให้มันขึ้นมาแค่3 channel ตั้งค่าแสดงก็อันนี้ครับติ๊ก
อ๋อ
measurement ติ๊กแค่3อันก็คือใช้แค่3อันบน แล้วก็อันนี้จะเป็นกราฟ เป็นกราฟทุก channel ออกมาอย่างนี้ ถ้าเห็น0 9 4 4 5อันนี้มันคือชื่อ channel นะครับ
ครับ
เอา เนี่ย ข้างหลังคือชื่อ channel ตั้งชื่ออะไร
โอเคครับ
อันนี้เป็น range อันนี้เป็น range เป็นแบบ ระยะของการวัดค่าออกมา ถ้าอยากให้มันละเอียดแล้วก็เอามาเล็กๆก็ได้แล้วลองเล่นดูก็ได้ ส่วนตอนที่มันเชื่อมต่อแล้วมันจะมีอันนี้ให้ใช้ก็คือ มอนิเตอร์คือกด run record ก็คือ กด บันทึกไอ้ความคิดบันทึกความเครียดที่เกิดขึ้น แล้วก็กด stop stop เป็นการหยุด ถ้าเกิดกด หนึ่งครั้งจะหยุดกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการ save ไฟล์ลง PDF save ไปค่าทั้งหมดที่มัน record มาให้
ครับ
ส่วนอันนี้คือ balance balance คือการเซตค่าให้เป็นศูนย์คือก่อนที่เราจะทดสอบเราต้องเซตค่าให้เป็นศูนย์ก่อน นี่ไม่ได้ต่อ ตัวโปรแกรมจะใช้งานประมาณนี้จะไม่ยากเท่าไหร่ใช้แค่นี้ ส่วน ไฟล์มาจากไหนก็ ไฟล์ก็ นี่ฮะไฟล์คือตัวนี้ ตัวนี้อาจารย์โจให้มา
ครับ
ก็เป็นก็มาแตกไฟล์เอา ก็ได้เป็นตัวนี้มา ก็ติดตั้งง่ายๆครับกดตัวนี้ แล้วก็ติดตั้งได้เลย
โอเคครับ
มันมี สอนติดตั้งอยู่ ไม่ใช่นี่ license เข้าไปใน manual แล้วก็ปิด นี่ครับ อันนี้คือสอนทั้งหมด เป็นคู่มือทั้งหมด
ครับ
ก็มี ของผมก็เป็น 400A ก็จะเป็นตัวนี้ คู่มือในการอ่านในการใช้งานตัวนี้ ส่วนติดตั้งก็จะมีคู่มือ setup ตัวนี้
โอเคครับ
ส่วน วิธีการติด strain gauge ก็ใน YouTube ก็มี
เออไม่ยากหรอกอันนี้